หลังจากในเดือนก่อนได้เปิดตัว Roewe Marvel R ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV หรูทำตลาดไปแล้ว ข่าวล่าสุด SAIC motor ได้เปิดตัว Roewe R ES33 Crossover ไฟฟ้าเรือธงคันใหม่ของค่าย หนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าตระกูล R Series สำหรับ Roewe R ES33 ตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบทึบ พร้อมกับกันชนทรงสปอร์ต ไฟ Daytime Running Light เรียวเล็กเชื่อมถึงกัน โดดเด่นด้วยโลโก้ตัว R กลางฝากระโปรงหน้ารถ ส่วนในด้านท้ายนั้นก็มาพร้อมกับกันชนหลังทรงสปอร์ต และไฟท้ายแนวตรงยาวเชื่อมถึงกัน และนอกจากความสวยสปอร์ตของภายนอกแล้ว ตัวรถยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงอีกมากมาย ที่เรียกว่า R-Tech High Energy Smart Body Technology โดยรวมตัวรถนั้นจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 33 ตัวรอบคันสำหรับประมวลผลการขับขี่อัตโนมัติ รวมไปถึงเรดาร์ภาพถ่าย 4D ไลดาร์จากลูมิน่า เลเซอร์เรดาร์ และเรดาร์อัลตราโซนิก ตัวรถจะใช้เทคโนโลยี 5G V2X เพื่อสื่อสารกับยานพาหนะอื่น ๆ โดยข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกประมวลผลโดยชิปของ NVIDIA ซึ่งเทคโนโลยีของ Lumina LiDAR นั้นเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะสามารถจำลองแผนที่แบบ 3 มิติได้แบบเรียลไทม์ในรัศมีตัวรถได้ถึง 500 เมตร ในปัจจุบัน SAIC กำลังร่วมกับบริษัทด้าน Electric City เพื่อสร้างโครงข่ายสถานีชาร์จใหม่ ให้มีความครอบคลุมและพร้อมใช้งานตลอดเวลา นอกจากนั้นยังมีการร่วมมือกับบริษัทด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่สำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีการสลับแบต โดย SAIC บอกว่าจะใช้เวลาเพียง 2 นาทีเท่านั้นสำหรับการสลับแบตของรถ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆ รวมถึงขุมพลังขับเคลื่อนของรถนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา มีเพียงข้อมูลเล็กน้อย ซึ่งบอกว่าตัวรถจะสามารถวิ่งได้ไกลราว 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง อย่างไรก็ตามสำหรับ Roewe R ES33 นั้นยังคงเป็นเพียงรถต้นแบบเท่านั้น ซึ่งตัวรถมีแผนจะวางจำหน่ายจริงในช่วงกลางปี 2022 เป็นต้นไป แต่ถึงจะเป็นเพียงรถต้นแบบ หากเราสังเกตในรุ่นก่อนๆของ SAIC นั้น รถเวอร์ชั่นจำหน่ายจริงกับเวอร์ชั่นต้นแบบนั้น แทบจะไม่หนีกันเลย โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์ ซึ่งผมก็เชื่อว่า Roewe R ES33 ในเวอร์ชันจำหน่ายจริง ก็คงจะไม่หนีไปจากนี้มากนัก และสำหรับไทยเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า MG ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ SAIC เช่นเดียวกันกับ Roewe จะมีการนำเจ้า Roewe R ES33 มาติดแบรนด์ MG เพื่อทำตลาดในไทยเหมือนกับรุ่นอื่นๆหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และเพื่อนๆล่ะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่คันนี้จาก Roewe ทางด้านเทคโนโลยีและดีไซน์ ถูกใจใครบ้างหรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมแล้วถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว โดยเฉพาะหากมาพร้อมกับเทคโนโลยีสลับแบต หรือเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ